สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาพากย์เสียงมุจิโร่กันนะฮะ ก็เป็นคลิปแรกที่พากย์เสียงตัวละครในอนิเมะนะครับ ก็จะเป็นการฝึกพากย์นะฮะ ก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ก็อะไรจะก็เยอะขนาดนั้น ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยฮะ
何言ってるの。
พูดอะไรออกมานะ แค่นี้ก็ยังทำไม่ได้
こんなのもできないなんて。
ได้โดนอสูรกินในพริบตาพอดี
すぐ鬼に食われちゃう。
นายนะ
君、
ถ้าเป็นของจริง
本当ならもう3回は死んでるよ。
คงตายไป3 รอบแล้ว โดนเล่นงานเมื่อไหร่ก็รีบเคลื่อนไหว
やられてもすぐに動いて、
กลับมาตั้งท่าให้เรียบร้อย
体勢を立て直して。僕の動きについてきて。
ตามการเคลื่อนไหวของผมให้ทัน
君、
นายนะ
また死んだよ。
ตายอีกแล้วนะ
ほら、
เอา ไม่ว่าใครจะถูกเล่นงานก็อย่าหยุดเคลื่อนไหว
誰かがやられても動きを止めない。止まると自分もやられると。
คิดซะว่าถ้าหยุดเคลื่อนไหวเมื่อไหร่ตัวเองก็จะต้องโดนด้วย ทันจิโร่
炭治郎、
กำลังรออยู่เลย
待ってたよ。
ทางนี้เองก็ต้องฝากด้วยทันจิโร่
こちらこそよろしく、炭治郎。
ตามมาหน่อยสิ
ちょっとついてきて。入るよ。
เข้าไปนะ
僕がお誘いしたんだ。
ผมเป็นคน ชวนมาเอง ทันจิโร่
炭治郎、これ持ってくれる？
ช่วยถือเล่มนี้ไว้ได้ไหม
少し下がって、刃をこっちへ向けて。
ถอยออกไปหน่อย แล้วก็หันด้านคมมาทางนี้ อยู่แบบนั้นอย่าเพิ่งขยับนะ
そのまま動かないで。
เป็นไง
どう？これが金森さんに来てもらった理由。
นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้คุณคานาโมริมาอยู่ที่นี่
戦いに向け、
เพื่อที่จะใช้ในการต่อสู้และอยากให้ดาบอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดเสมอ
いつも刀を最高の状態にしておきたい。
พอบอกแบบนั้นไป
そう申し出たら、
ท่านเจ้าบ้านก็กล่าวว่าให้เป็นไปตามที่ผมขอได้
親方様から僕の思うようにしたらいいと。
แล้วก็
そして、刀を研ぐための部屋まで作ってくれた。
ถึงขั้นสร้างห้องสำหรับรับคมดาบขึ้นมาให้เลย ทั้งที่อยากให้ท่านใส่ใจสุขภาพ
自身のお体にこそ気を使っていただきたいのに。
ของตัวเองแท้ๆ
いつも僕たちのことを一番に気にかけてくださるんだ。
แต่กลับคอยให้ความสำคัญกับพวกเราเป็นอันดับแรกเสมอ
本当にありがたいことだよね。
อดรู้สึกเป็นปลื้มไม่ได้จริงๆเลยเนอะ
隙だらけ、
ช่องโหว่เพียบ หยิบดาบไม้ขึ้นมา
木刀拾って。感情のまま攻撃しても
ถึงจะใส่อารมณ์โจมตีไป
相手にかなうはずないでしょう。
ก็ไม่มีหวังจะชนะคู่ต่อสู้ได้หรอก
それどころか、
แค่นั้นยังน้อยไป
飛んで火にいる夏の虫だ。
เหมือนแมลงเม่าบินเข้ากองไฟมากกว่า
鬼との戦いにやり直しはないよ。
กับสู้กับอสูรไม่มีโอกาสให้แก้ตัวนะ
たとえ9 勝1 敗でも、
แม้จะชนะ9 ครั้งแพ้1ครั้ง
その1 敗で命を落とす。
แต่ก็ต้องตายเพราะ 1ครั้งที่แพ้อยู่ เพื่อจะมีลู่ทางในการเอาชีวิตรอด
生き残る術を持つために、
ต้องขัดเกลาให้เฉียบคมทุกท่วงท่า
一つ一つの動きを研ぎ澄ますんだ。
วันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน
今日はここまでにしよう。僕も混ぜてくださいよ。
ผมร่วมวงด้วยคุณสิ สำหรับหน่วยพิฆาตคงนับว่าเป็นการฝึกฝนได้
隊士たちは稽古になってるかもしれないけど、僕には十分じゃなくて。
แต่สำหรับผมมันไม่พอเท่าไหร่
そう、
ใช่ เพราะงั้นขี้โกงนะครับ
ずるいですよ、自分たちだけ。
มาฝึกกันเองแบบนี้ สองคนเลยแบบนี้
二人なんて、
ขี้โกงจัง
ずるいな。いつでも、
ไม่ว่าเมื่อไหร่ ก็เชิญได้เลย
どうぞ。今日、
วันนี้ทันจิโร่มา
炭治郎が来ました。
เหมือนว่าจะรักษาบาดแผลเรียบร้อยแล้วด้วย
傷も癒えてきたようだし、
กว่าจะไปถึงฐานฝึกของคุณอิงคุโร่
イグロさんのところに行くまでには
ก็น่าจะฟื้นตัวได้สมบูรณ์แบบแล้วนะ
全快しているんじゃないかな。楽しそうだな。
ท่าทางสนุกจังนะ
頑張れ、
พยายามเข้านะ ทันจิโร่
炭治郎。はい、死んだ。
เอาตายแล้ว
そこ、
ตรงนั้นหยุดเคลื่อนไหว
動き止まってる。はい、
เอานายเองก็ตาย
君も死んだ。
ว่าแล้วเชียว
やっぱり、
ขาดความตื่นตัวกันนะ
緊張感が足りないな。一度、
มาลองฝึกกันด้วยดาบจริงสักครั้งเถอะ
真剣で稽古してみようか。
ไปหยิบดาบจริงมา
真剣持ってきて。さあ、
เอาละ
始めよう。
เริ่มกันเถอะ
構えて。
ตั้งท่า
さあ、
เร็ว
闇雲にかかってこなかったことは
ที่ไม่บุกเข้ามาแบบหน้ามืดตามัว
成長かもね。
ต้องแล้วล่ะแล้ว
でもだからって
แต่ต่อแต่
勝てるわけじゃない。だから。
พวกนายทำได้ดีในแบบของตัวเองแล้ว
君たちなりにはよくやってるよ。でもだからって
แต่นั่นก็ใช่ว่าต้องชนะเสมอไป
勝てるわけじゃない。僕は君たちに
ผมไม่อยากให้
鬼に殺されてほしくはない。
พวกนายต้องถูกอสูรฆ่า
できれば
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มีชีวิตอยู่ยืนยาว
長生きしてほしい。本当にそう思っている。
ผมหวังแบบนั้นจริงๆ ใช่ๆ
そうそう、
ทันจิโร่
炭治郎、さっきより速くなってるよ。
ทำได้เร็วกว่าเมื่อกี้อีกนะ สลับระหว่างเกร็งกับผ่อนคลายให้กับกล้ามเนื้อได้อย่างลื่นไหล
筋肉の弛緩と緊張の切り替えを滑らかにするんだ。いいね。
ดีเลย ใช่ๆ
そうそう。そうしたら
ถ้าทำแบบนั้นแล้ว
体力も長く持つから。
จะทำให้มีแรงกายนานขึ้นอีก
足腰の動きも連動しててバッチリだね。
สะโพกและขาประสานงานกันได้ดี สมบูรณ์แบบเลยนะ
次の柱のところに行っていいよ、
ไปถามฝึกเสาหลักคนต่อไปได้เลยนะ
炭治郎。
ทันจิโร่
いいよ。
พอแล้วล่ะ ก็เพราะว่าทันจิโร่ทำตามที่บอกได้หมดทุกอย่างเลยนี่นา
だって炭治郎、言ったことちゃんとできてるもん。何言ってるの。
พูดอะไรออกมานะ พวกนายยังไม่ได้เรื่อง
君たちはダメだよ。素振り終わったなら打ち込み台が壊れるまで打ち込み稽古しないよ。
ถ้าฝึกหวดดาบเสร็จแล้วก็ฝึกโจมตีหวดหุ่นซ้อมจนกว่าจะโค่นลงมาซะ จู่ๆ
急に、何？
ทำไม
ああ、いいよ。
ได้สิ
僕には勝てないよ。
เอาชนะผมไม่ได้หรอก
ああ、
เพราะอย่างไงทันจิโร่ก็ไม่มีทางชนะแม้แต่ครั้งเดียว
どうせ炭治郎は一回も勝てないから。やるの？
ถ้าสู้หรือไม่สู้
やらないの？だから言ったでしょ。
เพราะอย่างนั้นก็ถึงบอกไงว่าไม่ชนะหรอก
勝てないって。ちょっと見せてもらってもいいかな。
ขอดูหน่อยได้หรือเปล่า เพราะอย่างนั้น
だからこそ柱稽古もできているわけだしね。
เลยจัดการสั่งสอนของเสาหลักขึ้นสินะ
禰豆子を狙って鬼が集結してしまう上、
ในเมื่อต้องซ่องสุมกำลังอสูรเพื่อหมายตาเอาเนซึโกะ คิบุสึจิคงมีแต่ต้องหลบซ่อนตัว
鬼舞辻は隠れてしまうことになりかねない。炭治郎はいつも前向きでいいね。
ทันจิโร่เป็นคนมุ่งมั่นตลอดดีจังเลย ทันจิโร่
炭治郎。必ずみんなで
เราทุกคนมาร่วมมือกัน
鬼舞辻を倒そう。
เพื่อโค่นคิบุสึจิให้ได้กันเถอะ
僕も忘れてることがまだある気がするから
ตัวผมเองก็รู้สึกว่ายังมีเรื่องที่ลืมไปแล้วอยู่ ตั้งตารอเลยล่ะ
楽しみだよ。僕が無神経なやつみたいじゃない。
ฟังดูเหมือนผมเป็นคนตายด้านยังไงก็ไม่รู้ แต่ว่าระหว่างกำลังเสียความทรงจำ
でも記憶をなくしていた間、兄に似た性格だったのは、
อาที่มีนิสัยคล้ายกับพี่
兄が自分を守ってくれたようで
ก็รู้สึกเหมือนว่าพี่กำลังปกป้องตัวเองอยู่
嬉しかったな。
ดีใจจังเลย ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการพากย์เสียงมูจิโร่นะฮะ ก็เป็นคลิปแรกที่พากย์เสียงตัวละครในอนิเมะนะ ก็เป็นการฝึกพากย์นั่นแหละครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ แล้วมาเจอกันนะ จ้ามาตาเนะ